สวัสดีจ้าวันนี้จะมาซูเปอร์มาซื้อของไปทำกับข้าวกันค่ะวันนี้จริงๆอ่ะคืออยากจะอวดหม้อใหม่ Simplus ตัวเนี้ยค่ะเพิ่งซื้อมานะคะโดนตกมาจาก TikTok เนี่ยแหละก็เลยลองซื้อมาทำดูกุ้งทำกุ้งอบวุ้นเส้นเลยเป็นเมนูแรกเลยจ้ามาเริ่มปรุงกันก่อนเลยนะคะใส่เม็ดผักชีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะก็คลุกเคล้ากันไปเลยใครชอบเค็มชอบอะไรยังไงก็ปรุงกันไปเลยนะจ๊ะตอนนี้อืมโอ้ยน้ำลายไหลนี่อ่ะใส่พริกไทยดำเข้าไปด้วยนะอ่ะมางงอ่ะใส่เอออันนี้น้ำมันงานะจ๊ะก็ให้มันกลิ่นหอมด้วยอันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วดำให้สีสันมันมีความแบบเข้มขึ้นนะคะอันนี้ก็พริกไทยป่นอ่ะคนคนคนใส่น้ำเข้าไปด้วยนะจ๊ะเพื่อให้มีความแบบไม่หนืดมากจนเกินไปแล้วก็ใส่น้ำตาลอันนี้เดี๋ยวใส่ประมาณสองช้อนชาสองช้อนชาเนาะอืมนี่อ่ะเราก็คนส่วนผสมใครชอบเค็มใส่เค็มเข้าไปใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยได้ตามเต็มที่เลยแต่สูตรอันนี้ของเหมียวจะไม่ได้เค็มมากนะจ๊ะอ่ะใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วยนี่โอ้ยทรมานมากเหมือนแบบมาออกกำลังกายดึงดึงวุ้นเส้นเลยจ้ะนี่โอ้หกเลอะเทอะไปหมดแนะนำให้ตัดก่อนนะจ๊ะทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบบริหารกล้ามเนื้อกันแบบนี้อ่ะคลุกเคล้ากันให้เต็มที่เลยนี่ยิ่งถ้าซีอิ๊วมันมีความแบบดำมากเท่าไหร่นะมันจะทำให้สีกุ้งอบวุ้นเส้นของเรามันดูน่ากินมากใส่โอ้ยเบคอนลงไปเลยจ้ะเราจะใส่เครื่องแน่นเท่าไหร่ก็ได้นะคะใส่ขิงอ่อนใส่รากผักชีให้มันมีเพิ่มความหอมมีความแบบเป็นแบบอาหารไทยนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปในหม้อเลยน้ำนี้นะคะใส่น้ำซอสไปด้วยนะอ่านี่ใส่ไปเลยจ้ะระหว่างนี้ก็คือเปิดไฟกลางนะคะแล้วก็ใส่กุ้งท็อปเข้าไปอีกจุกๆอย่าได้หยุดนะจ๊ะกินไปเลยเอาให้เต็มที่เราทำกินเองอ่ะอันนี้ก็เห็นไหมความร้อนของมันก็คือร้อนเร็วมากนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็คือใช้ไฟกลางใช้ไฟแรงให้มันมีความแบบงวดงวดนิดนึงนะอ่ะอันนี้เหมียวก็เพิ่มให้มันงวดเพราะว่าเราอยากกินแบบมันแห้งๆหน่อยไม่ให้มันฉ่ำมากเห็นไหมคะทุกคนสีสันคือน่ากินมากคือหม้อนี้ดีๆจริงๆแนะนำเลยนี่ไม่